สวัสดีค่ะ เช้านี้มาสวัสดีกับเด็กๆหลังบ้านค่ะทองสุขสวัสดีกันลูก ทองสุขสวัสดีค่ะอ้อนแม่ตามเคยค่ะ เช้านี้แม่กิ่งจะมาอัปเดตหลังบ้านให้ดูนะคะว่า แม่กิ่งทำอะไรไปบ้างเมื่อวานนี้ เด็กกำลังมาสำรวจค่ะพอดีเพิ่งจะปล่อยออกมา เพิ่งจะปล่อยออกมาก็เลยมาสำรวจ แล้วเด็กๆก็ยังมาจ้องมองตรงนี้อยู่ค่ะ ก็คือแม่กิ่งพอดี ช่างที่ตอนแรกที่เอ่อคุณตาคุณยายหมอจะให้เรียกช่างมาทำและทีนี้แม่กิ่งคุยกับช่างแล้วช่างเขายังไม่ว่างค่ะ อีกหลายวันแม่กิ่งก็เลยรอไม่ได้เมื่อวานแม่กิ่งก็เลยทำเองค่ะก็เลยซื้อของมาทำเอง ก็เลยทำลักษณะนี้ค่ะ ตรงนี้เราก็คือทำเป็นเสมอกันแล้วแล้วก็ข้างล่างแม่กิ่งก็ใส่ตะแกรง แล้วก็เหลือช่องไว้แค่นี้ไว้ให้น้ำไหลลง ข้างล่างแม่กิ่งจะมีตะแกรงอีกชั้นหนึ่งนะคะมีตะแกรงเป็นตะแกรงเหล็กอีกชั้นหนึ่ง สองชั้นสองพับพับสองชั้นด้วยค่ะ แล้วก็มาใส่ตะข่ายสีเขียวเข้าไปอีกสองชั้น สำหรับกันตรงท่อตรงนี้ค่ะ และส่วนตามช่องตามรูอะไรจริงๆมันก็ไม่มีอยู่แล้วนะคะคือไม่ถ้างูเนี่ยคือเข้าไม่ได้อยู่แล้วถ้าตามช่องด้านข้างอะไรพวกนี้ค่ะ มุมนี้เห็นมันมีรูนิดนึงก็เลยอุดเอาปูนอุดไปแล้ว ส่วนด้านบนด้านบนเราก็ปิดหมดค่ะ ด้านบนตรงช่องแม่กิ่งก็ ปิดเหมือนกัน แม่กิ่งก็หวังว่า มันน่าจะปลอดภัยมากขึ้น แต่เราก็ไม่รู้ว่าถ้าเป็นงูจริงที่มาเป็นงูตัวเล็กหรืองูตัวใหญ่แค่นั้นนะคะ แล้วก็ท่อตรงนี้ ท่ออันนี้แม่กิ่งก็เอาตะแกรงปิดแล้วนะคะ ใส่ตะแกรงปิดฝาท่อแล้ว ก็น่าจะไม่มีท่ออะไรที่ ที่จะ ทำให้งูเข้ามา แต่ว่า แม่กิ่งก็นี่แหละค่ะก็ ยังผวาเมื่อคืนตีหนึ่งตีหนึ่งกว่า ก็คอยลงมาดูลูกว่าลูกยังอยู่ดีกันไหมแล้วก็แอบมาซุ่มดูว่ามันจะมีงูออกมาไหมกลายเป็นว่าตอนนี้แม่กิ่งก็จิตตกเลยค่ะ ตอนนี้แม่กิ่งก็รู้สึกจิตตกเหมือนกัน คือถ้าเป็นอุบัติเหตุแม่กิ่งจะไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่ คือไม่ไม่ไม่รู้สึกพะวักพะวงไม่รู้สึกเป็นจิตตกเป็นกังวลมากก็คืออุบัติเหตุก็ แล้วก็เอ่อ เก็บเอาตรงไหนที่มันมันล่อแหลมมันก็เก็บ เหมือนอย่างตรงช่องตรงนี้ค่ะก็คือเก็บแล้วก็คือจบ แต่ถ้าพอเป็นงูเนี่ย แม่กิ่งก็ยังไม่หายกังวลก็คือยังจิตตกอยู่ว่า หนึ่งเขาจะมีซ่อนอะไรอยู่ที่ไหนไหม ยังแอบซ่อนอยู่ในบ้านเราไหมแล้วก็เขาจะเข้ามายังไงเข้ามาได้ไหม แล้วช่องข้างบนตะข่ายตรงนี้ถึงแม้มันจะไม่ได้ช่องใหญ่มาก แต่ว่า เขาจะ มุดเข้ามาได้อีกไหม ก็เป็นความกังวลของแม่กิ่งอีกค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะเพราะว่า แม่กิ่งก็ไม่รู้ว่างูตัวขนาดไหนถึงจะ ถึงจะเข้ามา กินแมวได้ กินแมวได้กัดแมวได้ เป็นอะไรที่กลายเป็นตอนนี้คือจิตตกนอนไม่หลับเลยค่ะ คอยพะวักพะวงตีหนึ่งตีสองก็ต้องคอยลุกมาดู มาดูลูกๆก่อน แต่ว่ากลางคืนก็คือแม่กิ่งก็คือจะไม่เอาเด็กๆไว้ที่สวนหย่อมแล้วค่ะ ก็คือปิดประตู ให้เขาอยู่ข้างในนี้ค่ะ ให้เขาอยู่ข้างในบ้าน กัน ส่วนในบ้านของเราก็ มันก็พานให้แม่กิ่งคิดกังวลอีกค่ะว่าเออเขาจะมีเล็ดลอดช่อง ตาม เออตามขือตามคานมาได้ไหมเพราะบ้านเราก็ไม่มีฝ้าเนาะ มันไม่ได้ใส่ฝ้าก็เลยก็เลยก็เป็นกังวลอยู่เหมือนกัน ไงลูก หืม เด็กๆก็ พอแม่ปล่อยออกมาก็รีบขึ้นไปนั่งข้างบนกันเลยค่ะ ไปนั่งไปนอนข้างบนกัน เป็นอะไรที่มีความสุขมากพวกเขาที่ได้ขึ้นไปนั่งไปนอนบนสวนหย่อม ส่วนสาวน้อยของเราทองสุกอ้อนแม่ตลอดเลยถ้าแม่อยู่ด้วยนี่จะไม่หนีห่างค่ะ ถามว่าทุกวันนี้แม่กิ่งยังทำใจได้ไหมก็ ก็ดีขึ้นค่ะแต่ว่าถามว่า ยังนึกภาพของ บองโก้ที่น้องนอนตายอยู่ก็ยังนึกตลอดค่ะ ก็คือนึกตลอดไม่ว่าจะทำอะไรก็จะคอยนึกนึกถึงภาพเห็นภาพตรงนั้นที่มาเจอลูกนอนตายแบบนั้น แต่ไม่เป็นไรค่ะแม่กิ่งก็ต้องสู้ต่อไปเพราะว่า เราก็ต้องเริ่มเรียนรู้กับ ชีวิตที่ มีการสูญเสียเนาะเพราะว่า ลูกเราก็มีเยอะ แต่ถ้าถามว่า แต่ถ้าถามว่าห้ามได้ไหม ก็คงจะห้ามทำใจ คิดถึงเขาไม่ได้อะค่ะ อย่าทะเลาะกันนะลูกหืม เออ มองนะลูก มองสวัสดสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนครับ มีบางท่าน เอฟ ซี บางท่านบอกว่าไม่ค่อยรู้จักบองโก้เลยบองโก้คือใคร บองโก้ก็คือน้องก็คือเป็นแมวที่มาคู่กันพร้อมกับมองเนี่ยค่ะ บางท่านก็ถามว่าแมวที่เป็นโรคไตเหรอที่เสียบอกไม่ใช่ค่ะ ที่เป็นโรคไตยังอยู่ผมยังอยู่ครับนะลูกนะ ผมมองยังอยู่ครับ สบายดีครับ แต่เพื่อนของผมบองโก้ จากไปแล้วครับ บองโก้น้องก็คือเป็นแมวที่คุณเอกสิทธิ์เอามาฝากแม่กิ่งไว้ค่ะ เป็นแมวที่คุณเอกสิทธิ์เอามาฝากแม่กิ่งไว้ แล้วก็ เราก็รักกันเลี้ยงกันดูแลกันมาก็นานแล้วเนาะ นานแล้วเหมือนกันน้องก็มาอยู่กับแม่กิ่งตั้งแต่เล็กๆค่ะ ตั้งแต่เล็กๆมาคู่กัน มาพร้อมกับสายตาที่เยิ้มกันมาทั้งคู่เพราะว่า ก่อนจะมาหาแม่กิ่งน้องทั้งคู่ติดหัดมา แต่น้องเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าแม่กิ่งก็จำไม่ได้ค่ะแต่รู้สึกว่าจะไม่ใช่นะคะ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะไม่ใช่พี่น้องกันแต่ว่ามาจากที่เดียวกัน มองกับบองโก้ บองโก้น้องจะเป็นแมวตัวสีขาวอะค่ะถ้าไปดูคลิปเก่าๆที่คลิปก่อนอะ ที่ของเป็นเด็กหลังบ้านอะจะเห็นบองโก้เพราะว่าโซนหลังบ้านเราจะมีแมวสีขาวอยู่ตัวเดียว มีบางท่านบอกว่าไม่ค่อยเห็นคลิปเด็กๆเลยเด็กๆหลังบ้านไปหาดูเป็นเดือนแล้วก็ไม่มี เออ แม่กิ่งก็ต้องบอกว่าไม่ถึงนะคะเพราะว่าเด็กหลังบ้านแม่กิ่งก็จะลงวันเว้นวันค่ะ จะมีในในบ้านก็จะทุกวันหลังบ้านแม่กิ่งก็จะมีลงวันเว้นวัน ก็ยังไงก็ไปหาดูได้นะคะหรือไม่ก็ไปลง ไปลงสลับกันค่ะเสียงอะไรโคมคามอีกไม่รู้ข้างใน ก็ลงสลับกัน บางทีคลิปเด็กหลังบ้านจะอยู่ช่วงท้ายคลิปเด็กในบ้านจะอยู่ ข้างหน้า ยังไงก็ฝากดูให้จบนะคะจะได้เห็นเด็กๆทุกคน เด็กๆหน้าตาสลอนกันนะลูกนะ แต่ละคนแต่ละคน เนี่ยค่ะ ทุกคนก็จะมีความน่ารักแตกต่างกันไป เป็นแบบฉบับ ของแต่ละคนค่ะ มีความอ้อนที่แตกต่างกัน แล้วก็บางท่านก็อาจจะบอกว่า บ้านแม่กิ่งมันรก ก็เนี่ยค่ะก็พื้นที่มันจำกัด มันจำกัดเนาะ แต่ว่าแม่กิ่งก็มีเก็บออกไปหลายอย่างแล้วค่ะอย่างเป็นบ้านบ้านหลังน้อยก็มีเอาออกเก็บออกไปก่อน ก็คือจะพยายามทำให้โล่งที่สุดค่ะตอนนี้ก็คือไม่มีอะไร แล้วก็ตรงนี้ที่เป็น กระถาง ที่เป็นกระถางตอนแรกมันมีดินแม่กิ่งก็ตักดินออก แล้วแม่กิ่งก็เลยล้างล้างแล้วก็เลยเอากระถางไว้นี่ กะว่าเด็กๆน่าจะชอบนอนกัน ก็เลยว่าจะเอาไว้ให้เด็กๆนอนค่ะเพราะว่าสองใบนี้เป็นกระถางใบใหญ่ ก็จะลองดูว่าเด็กๆจะนอนกันไหมถ้าเด็กๆไม่นอนก็เดี๋ยวค่อยเอาออกไปเก็บค่ะ แต่มันเป็นโอ่งเย็นกระถางเย็น มันเป็นกระถางดินก็เด็กๆน่าจะนอนอยู่ค่ะ เอาไว้ให้พวกเขานอน ดูเด็กๆก็ยังยังฝังใจกับตรงตรงท่อตรงนั้นกันอยู่นะคะ ทุกคนก็ยังจ้องไปที่ท่อตรงนั้นอยู่ ขนาดแม่กิ่งทำแล้วก็ยังจ้องกัน เนี่ยค่ะ พวกเขาคงเห็นเหตุการณ์อะไรตรงส่วนนั้นมันก็เลยเหมือนฝังใจพวกเขา ดูลักษณะแล้วเด็กๆน่าจะฝังใจมากกว่าค่ะ ดูอาการเด็กๆน่าจะเป็นลักษณะฝังใจ กับการที่เขาก้มก้มนั่งมองแบบนี้กัน แม่กิ่งก็ภาวนาภาวนาขอให้ ให้เป็น น้องอุบัติเหตุอย่าเป็นงู งูกัดงูฉกงูรัดน้อง เพราะว่าถ้าพอเป็นงูมันก็ กังวลมากๆแต่แม่กิ่งก็ไม่ตัดความกังวลค่ะก็คือยังต้องกังวล แล้วก็ต้องคอยระมัดระวัง แม่กิ่งก็จะพยายามดูแลลูกๆให้ดีนะคะ เหมือนกับเด็กๆก็ยังยังไม่ค่อยกล้าที่จะเดินมามุมนี้เท่าไหร่ค่ะ ยังไม่กล้าที่จะเดินมามุมนี้เท่าไหร่ ไหนไหนทองเอกมาสำรวจเหรอลูก ฮะ ทองเอกมาสำรวจดูใช่ไหมว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนเดิมแม่ใช่ไหม มันเปลี่ยนแปลงไป ใช่ไหมลูก พอดีแม่กิ่งเพิ่งจะ ล้าง พอดีเมื่อคืนไม่ได้ล้างเพราะว่าปูนยังไม่แห้งดี พอเช้ามาปูนแห้งก็เลยมาล้างค่ะ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากดูคลิปเด็กๆให้จบนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ เคนตะของเราก็ชอบนอนเปค่ะ ชอบนอนเปเขา นอนเปในกรง แต่ว่ากรงเราไม่ได้ปิดนะคะ กรงเราก็จะเปิด น้องก็จะ เดี๋ยวนอนเปนี้ เดี๋ยวนอนเปนั้นค่ะ เป็นมุมที่น้องชอบ หลายๆท่านก็จะไม่ค่อยเห็นเคนตะ หันหน้ามาหน่อยลูก หันหน้ามา ไหนหันหน้ามาโชว์ก่อน ย้าย ย้ายไปเปนู้น ย้ายไปเปนี้ มาหันหลังให้กันทำไมอะฮะ เออ